ทำไมมวลหมู่มหาประชาชนนะครับถึงได้มาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะเหลือเกินจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า Overtourism ในญี่ปุ่นครับสิ่งนี้นะครับมันเริ่มจากตอนที่ท่านคุโรดะผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ย ที่ทำการขึ้นเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นนะครับต้องการมุ่งมั่นให้เกิดเงินเฟ้อในญี่ปุ่นได้อย่างจริงจังก็เลยตั้งเป้าว่าเงินญี่ปุ่นครับจะต้องอ่อนค่าลงให้ได้จากเดิมตอนที่ท่านรับตำแหน่งเนี่ยค่าเงินเยนอยู่ที่100เยนต่อเหรียญสหรัฐนะครับท่านก็ตั้งเป้าว่าจะต้องให้ได้เงินเยนเนี่ยอยู่ที่130เยน ต่อ1เหรียญสหรัฐ แต่ว่าปัญหาคืออย่างนี้ครับเหมือนกับว่าพอ ผลักให้ ค่าเงินเยนอ่อนค่าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดหมุนเวียนอ่อนกันไปไม่สามารถหยุดได้จนกว่าจะมีปัจจัยภายนอกมาทำให้มันหยุดผู้ว่าแบงก์ชาติคุโรดะเนี่ยก็ใช้นโยบายไม่สนโลกก็คือว่าไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ยในขณะที่ประเทศอื่นขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว ท่านก็ยังคงดอกเบี้ยไว้ในระดับติดลบ นะครับซึ่งทำให้ เงินเยนญี่ปุ่นก็ อ่อนค่าลงเรื่อยๆจนปัจจุบันนะครับอ่อนค่าอยู่ที่160เยนต่อ1เหรียญสหรัฐครับหรือถ้าเป็นเงินบาทนะครับก็แต่เดิมเนี่ยเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30ตังค์ต่อ100เยนปัจจุบันนะครับอยู่ที่22ตังค์ต่อ100เยนเท่านั้นก็คือว่าถ้าสมัยก่อนซื้อของนะครับให้หาร3หาร3ก็จะได้เป็นค่าเงินบาทแต่ปัจจุบันนะครับหาร4ได้เลยข้อดีข้อที่2ของการที่ทำให้ค่าเงินเยนอ่อนลงนะครับก็คือหุ้นขึ้นครับก็หุ้นขึ้นใหญ่เลยจนปัจจุบันเนี่ยหุ้น ดัชนีนิเคอิแล้วก็ดัชนี TOPIX ของญี่ปุ่นนะครับก็พุ่งขึ้น all time high ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการที่มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วราคาถูกลง
พวกนักแซง
รวมถึงที่สำคัญนะครับ เวลามาญี่ปุ่นเนี่ยอย่าไปซื้อของที่เป็นของ Import มาเพราะว่าของ Import จะมีราคาแพง เราต้องซื้อของ Made in Japan ถ้าซื้อของ Made in Japan ปุ๊บนะครับ ก็จะได้ซื้อของคุณภาพดีแล้วราคาถูกเสียนะครับข้อเสียก็คือว่าข้อเสียเนี่ยก็คือตกกับคนญี่ปุ่นเพราะว่าเงินเก็บของคนญี่ปุ่นเนี่ยที่เก็บเอาไว้นะครับ
ข้อเหมือนกันเพราะ
ลดค่าลงจะมีผลกับพวกคนญี่ปุ่นที่เป็น รายรับแบบคงที่เช่นพวกกินเงินบำนาญเงิน pension fund เนี่ย พวกนี้จะมีปัญหาว่ากำลังซื้อลดลงเพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าอาหารนะครับไม่ใช่ว่าผลิตอาหารได้เองเพียงพอนำเข้าทั้งอาหารทั้งน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผลจากค่าเงินอ่อนก็ทำให้ค่าครองชีพของคนญี่ปุ่นน่ะสูงขึ้นด้วยครับมีข่าวว่าค่าเงินเยนก็อาจจะพุ่งทะลุไปถึง200เยนต่อ1เหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวครับ รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ